มีคนขอมาจัดไปครับสำหรับใครที่เคยใส่ชื่อบัญชีธนาคารเป็นภาษาไทย แล้วเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษทำยังไงไปดูกันครับ อันนี้คือผมเอาเคสตัวอย่างของผมมาให้ดูนะครับ แล้วกดที่ยอดเงินที่ได้รับ แล้วก็จะเห็นฟันเฟืองที่อยู่ด้านขวาบน กดเข้าไปเลยครับ และกดตรงที่ Payout Method ตรงที่ลูกศรชี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่าอัปเดต กดเข้าไปเลยครับพอเข้ามาถึงหน้านี้เนี่ยเรากดคำว่าลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเองนะครับ หรือว่าถ้าใครมีบัญชี PayPal ก็สามารถลิงก์กับบัญชี PayPal ได้เลยนะครับ แต่วิธีนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยการลิงก์กับบัญชีธนาคารที่เรามีอยู่นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเองได้เลยครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี 4 ช่องให้เรากรอกใส่ข้อมูลนะครับ โดยช่องที่ 1 ให้เรากดเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่องที่ 2 ให้เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนให้ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องรีบ แล้วก็ช่องที่ 3 ให้เราใส่ Swift Code ของธนาคารที่เราใช้นะครับ แล้วก็ช่องที่ 4 ใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับ โดยข้อมูลแต่ละช่องเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ ใส่ถูกต้องเช็คให้ดีว่าถูกต้องหรือเปล่าไม่ว่าชื่อ หรือว่า Swift Code หรือว่าเลขบัญชีธนาคาร จะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลังนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วก็กดลิงก์วิธีการรับเงินได้เลยครับ หลังจากที่ลิงก์วิธีการรับเงินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ทางระบบจะอัปเดตชื่อและบัญชีธนาคารให้น่าจะไม่เกิน 5 วันทำการครับ หรือว่าถ้าใครสงสัยว่าชื่อและบัญชีธนาคารของเราเนี่ยได้อัปเดตหรือยัง ก็สามารถเข้าไปที่ยอดเงินของคุณและไปที่ธุรกรรม ก็สามารถดูได้ว่าถ้าชื่อของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นภาษาอังกฤษก็แสดงว่าบัญชีของเราได้รับการอัปเดตแล้วนะครับ